แล้วลูก ขึ้นมา ไรเฟิลขึ้นมาแล้วลูกแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอ๊บเอ๊บ เอ๊บโอ้เอ๊บเอ๊บโอ้ได้แล้วได้แล้วอ้าวล้ม ล้มแล้วลูกล้มแล้วเอาเอานี้ออกเอานี้ออกอัพอัพอัพเอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้ว ได้แล้วเว้ยได้เพื่อนได้แล้วเว้ย ได้แล้วลูกขึ้นมาได้แล้วเหรอ อ่ะลูกขึ้นมายัง ขึ้นมาได้ละโอ้ยยืนได้แล้วยืนได้แล้ว อ่านบฟิตอัพหนึ่งครั้งแล้วลูกเอ๊บเอาครั้งที่สองแล้วสองเอ๊บเงินอ่าโอ้ยลงอีกโอ้ยหน้าขมำเลย สามสามแล้วลูกแล้วเอาตัวนี้เออโอ้ หมดแรง เอาใหม่ใหม่อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาอีกโอ้ยตาย ไม่เอาใหม่แล้วครั้งที่สี่ละสี่ลูกก็อีกเออสี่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 อ้ายหมดแรง เอาไหมครั้งที่ห้าแล้วแล้วเออ เอาห้าห้าแล้วลูกครั้งที่ห้าครั้งที่ห้าเออโอ้ยหมดแรง เอาไหมเอาไหมลูกเลยก็อีกครั้งที่หกโอ้ยหมดแรง เจ็ดเจ็ดแล้วลูกแล้วก็อีกโอ้ยแปดแล้ว เออแล้วครั้งเก้าแล้วลูกลูกลูกจะครบสิบแล้วแล้วแล้วจะครบสิบแล้วเอ้าเอ้าขึ้นอีก แล้วขึ้นขึ้นน่ะน่ะ มองอะไรอีกยังไม่ครบสิบเลย เดี๋ยวว้า เอาอีกหนึ่งครั้งสิบอ๊บไอ้แล้วอีกครั้งแล้วขึ้นขึ้นอืดอืดไอ้ เอาอะไรสิบเอ็ดแล้วลูกเอาสิบเอ็ดอ่ะเอ้ย เอาสิบสองแล้วลูกเอาสิบสองแล้วไอ้เอาสู้ตายสู้ตายแล้ว สู้เอ้ยสู้ตายสู้ตายสู้ตายเอ้ย สู้ตายสู้ตายลุยเอ้ยสู้ตายลูกลูกลูกสู้ตายลุยลุยลุยมามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วอ่ะตายเลยโอ้ยได้สิบครั้งเองเลย สิบครั้งเองโอ้ตายแล้วครับ หมดละสิบครั้งอ๋อขึ้นมาอีก แต่ครั้งที่สิบเอ็ด ครั้งนึง เร็วเร็วเร็วไรเฟิล ไรเฟิลเอาสิบเอ็ดแล้วลูก อ๋อไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเอา โอ้โหสิบเอ็ดเออได้แล้วสิบเอ็ดครั้งคือครั้งพอแล้ววันละสิบเอ็ดครั้งฟิตอัพเนาะ เนาะ <laughs> เออ เออสิบเอ็ดครั้งพอละ ดูอะไรลูกดูทีวีเหรอ โอ้ยตายแล้วหมดแรงเนาะขึ้นมาอีกยังไม่หมดเว้ย ยังมีก๊อกสอง มีก๊อกสองเออ เออไม่ไหวแล้ว <laughs> เลอะเลอะชุชุ ชุตายตาย พอละ ชูตายแล้วแล้วแล้วชูตายไหมมันชูตายไหม ชูตายไหมล่ะฮะชูตายไหมอ๋อ เลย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  เลยอีกเลย แขนอ่อนละ ว้า